มาออกแล้ว ขนาดนี้คุณเจเอเป็นตัวนำ เฉียบชัยตัวที่สอง มณีบุรพาที่สามสตาร์ไบที่สี่ ยิ่งคนที่ห้า ที่โค้ไปสามเฉียบชัยเป็นตัวนำ มณีบุรพาเป็นตัวที่สอง คุณเจเอที่สาม ยิ่งคนที่สี่สตาร์ไบที่ห้า ต่อไปเป็นนาราชาพุทธาสยาม ที่โค้ไปสองออกทางตรง เฉียบชัยเป็นตัวนำมณีบุรพาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้มณีบุรพาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำคู่เฉียบชัยแล้ว ขณะนี้มณีบุรพาเป็นตัวนำเฉียบชัยเป็นตัวที่สองขอบใจจริงๆที่สาม
ในเที่ยวที่ 2 หมายเลข 2